อย่าหาทำสิ่งเหล่านี้ในช่อง YouTube ของคุณถ้าอยากให้ช่องโต 1. หยุดการแลก Subscribe เราจะเห็นว่า บรรดากลุ่มต่างๆนะที่เราเห็นใน Facebook นะฮะก็จะมีกลุ่มประเภทแลก sub แลกยอดวิวกันเยอะแยะมากมายนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่างยิ่งยวดเลยนะครับ เพราะทุกคนที่เปิด YouTube หรือว่าทำ YouTube ก็ต่างจะต้องการให้ตัวเองมียอด 1,000 sub เร็วๆนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเปิดสร้างรายได้นะครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าการกระทำเหล่านั้นมันจะเป็นการทำร้ายช่อง YouTube ของเราอย่างยิ่งยวดนั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการแลก Subscribe จะทำให้ CTR ตกอ๋อ สมมุติผมไปแลก sub กับคนที่เปิดช่องน้องหมาน้องแมวขึ้นมา ของผมทำ YouTube หาเงินออนไลน์นะ อะไรอย่างนี้ เมื่อเขาเป็น Subscriber ผมนะเขากดกระดิ่งเลย คลิปผมขึ้นมาสร้าง SEO YouTube ทำยังไง คุณคิดว่าเขาจะกดดูไหมเขาก็ไม่ดูหรอกเนาะเขาก็ชอบดูน้องหมาน้องแมวนั่นแหละ ก็เข้าใจเขาเนาะ เมื่อเวลาเขาเห็นแล้ว เขาไม่กดดูจะทำให้ CTR ตก CTR ก็คือปริมาณการเห็น คลิปนะฮะ เห็นหน้าปกคลิปของเราแล้วก็ปริมาณการคลิก สมมุติมีคนที่เราไปแลก sub มา หรือว่าคนที่ sub เราเนี่ยแหละครับ 100 คน มีคนคลิกเข้าไปดู 5 คน CTR ของเราก็จะเท่ากับ 5%นั่นเองนะ เพื่อนๆพอเข้าใจนะฮะ แต่ถ้าเกิดยิ่งคนที่เราไปแลก sub มาอย่างเงี้ย ไม่ได้ต้องการจะดูคลิปเราจริงๆเนาะ อยากได้แค่ sub อยากได้แค่ตัวเลข sub อย่างเงี้ยเขาไม่ดูคลิปเราหรอก แล้วก็เช่นกันว่าเราก็ไม่ดูคลิปเขาหรอกใช่ไหมก็เราก็ไม่ได้ชอบหมาชอบแมวเหมือนกันเนาะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นการกระทำอย่างนี้จะทำส่งผลต่อเนื่องไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าอย่างสมมุติช่องน้องหมาน้องแมวที่เราไปแลก sub มา ผมกดเข้าไปดู คลิปเขา5นาที ผมกดเข้าไปดูแล้วแบบ ไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะเราก็กดออกนะภายในเวลาไม่กี่วินาทีนั่นเองนะครับ การกระทำอย่างนี้จะส่งผลกับ audience retention นั่นเองนะครับ audience retention ก็คือ เวลายาวเท่าไหร่ที่คนเข้ามาดูคลิปนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆลองเปิดหลังบ้านของ YouTube ดูนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมีกราฟที่ค่อยๆหัวดิ่งลงมานะครับ ก็ตามธรรมชาติของมันเนาะ คนเปิดมาตอนแรกก็ต้องเยอะสุด แล้วก็ค่อยๆลง ค่อยๆลง ค่อยๆลงไปเรื่อยๆ ก็เหมือนกับดูไปกลางๆ แล้วก็ ออกไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ อย่างสมมุติคลิป 5 นาทีใช่ไหมฮะ ผมเข้าไปดู 1 นาที ก็เท่ากับ 20% อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วคลิปเขาก็จะบอกเลยว่า คนออกไปช่วงที่นาทีที่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ พวกอย่างนี้มันก็จะส่งผลต่อการวิเคราะห์ช่องของเราได้นะครับ เช่นสมมุติคนมาปุ๊บแล้วออกไปเร็วอย่างเงี้ย เป็นเพราะอะไร intro ยาวไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ หรือว่าไม่มี hook ให้เขาดูเลย เขาก็จะไม่รู้ว่า คลิปนี้ที่เขาดูเขาจะได้อะไรใช่ไหมฮะแล้วก็มันเสียเวลาดูไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ขี้เกียจดูก็เลยปิดไปก่อนนั่นเองนะครับหรือว่า ดูไม่จบไปจนถึงตอนท้ายนั่นเองนะฮะสองสิ่งที่ผมพูดไปนะครับคือค่า CTR และก็ค่า Audience Retention เนี่ยสำคัญกับอัลกอริทึมของ YouTube เป็นอย่างมากนะครับเพราะ YouTube จะมองว่าเมื่อคนเห็นปกคลิปหรือชื่อเรื่องของเราเมื่อเขาเจอแล้วอ่ะเขาไม่กดเข้าไปดูเยอะๆเนี่ยแสดงว่ามันอาจจะยังไม่น่าสนใจพอนะฮะ YouTube ก็จะบอกว่าอันนี้อาจจะเป็นคลิปที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็เมื่อคนกดเข้าไปดูแล้วดูไปจิ๊กเดียวแล้วก็ออกเลย อย่างเงี้ยนะฮะเขา YouTube ก็จะบอกว่าอันเนี้ยก็อาจจะยังไม่ใช่คลิปที่ดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้น YouTube จะไม่แจกจ่ายไปตามคนที่ไม่ subscriber หรือว่าจะไม่แนะนำไปข้างๆนะฮะซึ่งเปอร์เซ็นต์จะทำให้คนดูคลิปของเรามันก็น้อยลงไปอีกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นกฎเหล็กสำคัญข้อหนึ่งเลยนะครับห้ามแลก sub นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถบอกคนที่แลก sub นะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดคลิปคุณขึ้นมาเดี๋ยวผมจะดูให้จนจบนะครับกดดูเลยนะครับ ถ้าเกิดทำอย่างนี้ได้นะฮะเพื่อนๆก็ทำไป แต่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะได้หรอกครับอย่างเงี้ยนะใครจะมานั่งดูทุกคนเนาะ sub เต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยไม่ได้เราก็จะดูเฉพาะเรื่องที่เราสนใจจริงๆนั่นเองครับ 2. หยุดลากเพื่อนๆและญาติพี่น้องมากด Subscribe นะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องคลาสสิกมากเลยนะครับในการที่เราจะเปิดช่องทั้งทีนะครับเราก็จะต้องบอกทุกคนว่า ทุกคนครับผมจะทำช่องโทนี่ อินดี้ครับ มากด Subscribe ผมหน่อยครับ นะฮะคุณพ่อคุณแม่นี่จะโดนก่อนเลยนะครับพี่น้องนะฮะปู่ย่าตายายนะฮะดูไม่ดูลากมากดหมดนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับส่งไปตามกลุ่มต่างๆนะฮะช่วย Subscribe ให้หน่อยนะจ๊ะช่องของเราเองเพื่อนๆก็อยากสนับสนุนและผมเข้าใจมันก็จะเกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องของข้อ1นะฮะที่พ่วงกันเหมือนเดิมไม่ต่างกับการแลก Subscribe เลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราทำคลิปให้ดีๆแล้วก็หาคนที่ใช่จริงๆดีกว่านะครับอันนี้ผมก็ต้องเข้าใจหลายๆคนที่ว่าอยากจะเริ่มทำคลิปนะผมทำคลิปผมก็มีอยู่ไม่กี่ Subscribe นะที่ตามผมมาอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเราก็อยากได้1,000 sub เร็วๆนะเพื่อที่จะเปิดหารายได้แล้วมันดูโก้ดีนะแต่ความจริงก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเรามีวิธีการสร้างรายได้ ตั้งหลายทางนะครับก่อนที่เราจะได้รายได้จาก YouTube ซะอีกนะครับ 3. การตั้งชื่อคลิปที่หาไม่เจออันนี้จะเป็นบ่อยมากเลยนะครับสำหรับ youtuber มือใหม่นะฮะอันนี้รวมตั้งตัวผมเองด้วยนะครับตัวผมเองก็ชอบตั้งชื่อคลิปที่แบบคิดขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยที่แบบให้มันดูแปลกให้มันดูเก๋ให้มันดูมันดึงดูดความสนใจดีเว้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความจริงไอ้คำที่มันแปลกๆที่เราคิดขึ้นมาเองอ่ะ คนอาจจะหาไม่เจอก็ได้นะครับเป็นคำที่แบบประหลาดหรือว่าเขาไม่เคยได้ยินนะสมมุติผมตั้งชื่อคลิปว่า Tube Buddy เพื่อนแท้ชาว YouTube อ๋อดูน่าสนใจนะน่าสนใจสำหรับผมคนเดียวด้วยนะ คนที่ไม่เคยรู้จัก TubeBuddy เขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันชื่ออะไรคุณเข้าใจไหมแบบเรายังไม่รู้จักชื่อไอคนนี้มันเลยอะไรเงี้ยเราก็จะพิมพ์ชื่อเขาไม่ถูกหรอกต้องถามว่าผลของ TubeBuddy คืออะไร TubeBuddy คือเครื่องมือ SEO เครื่องมือหา keyword เครื่องมือปรับแต่งต่างๆของ YouTube นะครับใครที่จะทำ YouTube ก็ควรจะรู้จักกับ TubeBuddy อะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาอยากจะหาเครื่องมือตรงนี้มาใช้อ่ะคนนั้นแหละเขาจะพิมพ์ว่าอะไรเช่นเพิ่มยอดวิวใน YouTube ทำยังไงทำ SEO YouTube ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะตั้งชื่อคลิปหรือว่าพวกแท็กต่างๆให้เป็นชื่อ ประมาณนี้ก่อนเป็นชื่อเป็นคำ search ก่อนนะครับแล้วก็ถึงเวลาเข้าคลิปมาก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนรู้การเพิ่มยอดวิวแล้วก็ทำ SEO ให้ YouTube ด้วยเครื่องมือ TubeBuddy กันนึกออกไหมว่าคนต้องมารู้จัก เนี่ยที่ในคลิปไม่ใช่คนจะรู้จักจากคำ search นะเพื่อนๆพอนึกออกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการตั้งชื่อคลิปเนี่ยโอ้โหมันโคตรสำคัญเลยนะครับบางทีมันหาไม่เจอนะครับถ้าเกิดเราคิดคำหรือคิดอะไรขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยคิดแล้วแบบมันไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเราเพราะฉะนั้น TubeBuddy ช่วยได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะลองใช้นะครับผมมีลิงก์เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน pin comment นะครับเป็นเครื่องมือฟรีนะครับเพื่อนๆสามารถโหลดแล้วก็ติดตั้งเป็น Chrome Extension ไว้ได้เลยนะครับ 4. สรุปเรื่องราวทุกอย่างภายใน 15-30 วินาทีนะครับขึ้นมาก็เข้าฮุกเลยปุ้งโอเคเราต้องดูการเดินทางของคนนะคนกว่าจะเดินทางมาเจอเรา เพิ่มยอดวิวทำยังไงเขาพิมพ์มาละเขาเจอละปึ๊บคลิปเราเห็นหน้าปกสวยงามน่าสนใจดึงดูดกดคลิกเข้ามาเขาก็จะ อยากจะรู้ว่าการเพิ่มยอดวิวทำยังไงขึ้นมาปุ๊บคราวนี้เราก็จะคงจะต้องบรรยายภายใน 15-30 วินาทีแรกให้ชัดเจนนะครับว่าการเพิ่มยอดวิวทำง่ายๆผมมีเครื่องมือจะแนะนำและก็สอนการใช้ในคลิปนี้ด้วย TubeBuddy อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนึกออกไหมฮะเขาก็ฟังเขาบอกโอ้คนฟังก็เหมือนกับเป็น intro เป็นสารบัญนั่นเองนะครับเขาก็จะได้รู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไงนะฮะอันนี้ผมแนะนำนะครับว่าอย่างไอ้พวกหน้าปกอะไรอย่างเงี้ยพยายามอย่าให้มันเป็นแบบ clickbait มากก็คือแบบว่าหลอกเขาเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนื้อหาข้างในมันไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะถ้าเกิดคนดูเขาเข้ามาดูแล้วเขารู้สึกว่าเนื้อหาไม่ตรงเขาก็กดออกอยู่ดีใช่ไหม audience retention ตกอีกอะไรอย่างนี้นะฮะก็ส่งผลกระทบไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นทำก็ทำให้มันดีแบบขาวใสสะอาดนะฮะผมว่าน่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดครับ 5 อย่าสแปมอันนี้ถือว่าเป็นแบบเมื่อก่อนผมก็เป็นนะแบบเห็นเขาทำกันนะฮะว่า มันก็เหมือนกับไปแสดงตัวใช่ไหมเราไปดูคลิปเพื่อนๆที่ยอดซับน้อยๆพอๆกับเราว่าสวัสดีจ้ามาเยี่ยมจ้าอะไรอย่างเงี้ยทักทายครับ แวะไปดูคลิปผมได้นะครับอะไรอย่างเงี้ย ความจริงการพิมพ์พวกอย่างเงี้ย YouTube มันจะมองว่าเป็นสแปมนะครับแล้วก็มันจะถูกซ่อนคอมเมนต์ไว้นะฮะความจริงมันจะมีช่องอีกบางช่องของผมที่รู้สึกว่ามันจะมีคนมาสแปมอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ผมว่ารู้สึกว่ามันก็ไม่ work สมมุติเราเข้ามาสแปมไปแล้วแบบเป็นช่องที่แบบมันเขาไม่ได้สนใจนะฮะก็กลับไปย้อนกลับไปเพื่อนๆย้อนกลับไปเลยก็จะเกิดปัญหาข้อที่1 2 3 4เมื่อกี้นะมันจะตามมาเป็นพรวนเลยเพื่อนๆพอเห็นภาพไหมฮะเพราะฉะนั้น อย่าไปสแปมเขาดีกว่าถ้าเกิดจะเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ให้แบบมีประโยชน์มีสาระหรือว่าอะไรบางอย่างชื่นชมอะไรเงี้ย ก็ดีกว่าเนาะไม่ใช่แบบ sub มา sub กลับ กดมากดกลับครับผมอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้ไม่เอานะฮะเดี๋ยวโดนจับเป็นสแปมนะครับ 6 ทิ้งท้ายคลิปยาวเกินไปเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นสมมุติเราดูมาถึงตอนจบแล้วอันนี้ยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งปิดนะครับใจเย็นนะฮะยังไม่จบนะครับเราดูมาถึงตอนจบแล้ว รู้สึกว่าโอเคมันกำลังจะจบแล้วทุกอย่างมันกำลัง cool down นะแล้วแบบเราก็พูดของเราไปเรื่อยก็แงบงบแงบไม่ไปสักทีโอเคคนที่เขาตั้งใจดูเขาก็รู้แล้วมันจบแล้วล่ะไม่มีอะไรก็กดปิดเลยนะฮะ มันก็จะทำให้ audience retention ของเราตกลงแบบเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับเขาอุตส่าห์ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ทำออกมาให้มันสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับ โอเคมาถึงตอนจบแล้วนะครับผมขอเวลา10วินาทีนะครับอย่าเพิ่งปิดนะครับแต่ผมจะรีบไปนะครับ
สุดท้ายนี้ผมฝากช่อง Toni Indy Millionaire Digital Career ด้วยจ้า ฝากกด sub กดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่อยากหาเงินล้านผ่านออนไลน์ให้มารวมตัวกันที่นี่ได้เลยจ้า ผมจะทยอยลงคลิปให้ต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่า YouTube หรือเรื่องการหาเงินออนไลน์ สวัสดี